สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตราคาเหล็กนิดนึงนะครับ ก่อนสิ้นปีนะผมก็คือวันนี้วันที่ สิบหก เดือน สิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมก่อนสิ้นปีเลยประมาณสัก สิบสี่ สิบห้า วันนะครับผมก็คือราคาเหล็กวันนี้ เป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ว่าก็ยังดีนะครับ ปีนี้หลังจากออกพรรษามาเหล็กนี้ก็ไม่ขยับตัวเท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้มาดูนะครับผมว่าเหล็กแถวบ้านผมในแถวอุดรธานีเนี่ยแถวอำเภอหนองหานเนี่ย ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมคือแต่ละที่อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ คือเหล็กต่างจังหวัดส่วนใหญ่ที่เราใช้ผมยาวตัวหลักๆ ก็คือใช้ทำโครงหลังคาเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประเภทกัลวาไนซ์นะครับ ก็จะมีเหล็กดำปนบ้างแล้วก็เหล็กโครงสร้างนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าวันนี้เนี่ย ราคาเหล็กอยู่ที่กิโลกรัมละกี่บาทเส้นละกี่บาทนะผมก็คือ เหล็กนี่ยาวเส้นละหกเมตรนะครับเป็นเหล็กกัลวาไนซ์แล้วก็น้ำหนักนี่แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ว่าเหล็กตัวนั้นขนาดเท่าไหร่นะครับ ก็คืออย่างเช่น หนึ่งนะครับกล่องสี่คูณสี่ สองมิลเนี่ยสามสิบห้ากิโลพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อเส้น กล่องสี่คูณสองนิ้วนะครับผมสองมิลเนี่ยยี่สิบสี่กิโลเนี่ยเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทต่อเส้น กล่องสี่คูณสองนิ้วนะครับผม หนึ่งจุดแปด มิลนะครับผม สิบเก้าจุดสองกิโลเนี่ยหกร้อยยี่สิบเก้าบาทต่อเส้นหนึ่งเส้นหนึ่งเนี่ยจะยาวหกเมตรนะครับผมแต่ว่าราคาแต่ละท้องที่แต่ละพื้นที่เนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็อาจจะแตกต่างกันไปบ้างนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งบางทีโรงงานเนี่ยที่เขารีดเหล็กเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันน้ำหนักอาจจะไม่เท่ากันนะผมเพราะฉะนั้นขนาดและราคาอาจจะต่างกันนิดนึงนะครับผม ครับต่อมานะครับเหล็กกล่องสี่คูณสองนิ้วนะผมหนามิลห้า สิบหกจุดแปดกิโลนี่ห้าร้อยสี่สิบสี่บาทต่อเส้น เหล็กกล่องสี่คูณสองนิ้วมิลสอง สิบสี่กิโลนี่สี่ร้อยห้าสิบสี่บาทต่อเส้น เหล็กกล่องสามคูณนิ้วครึ่งมิลแปดนะครับเป็นเหล็กกัลวาไนซ์ทั้งหมดนะครับ สิบสี่จุดสามกิโลนี่สี่ร้อยเจ็ดสิบห้าบาทต่อเส้น เหล็กกล่องสามคูณนิ้วครึ่งมิลห้านะผม สิบสองจุดหกกิโลเนี่ยสี่ร้อยสิบบาทต่อเส้น เหล็กกล่องสามคูณนิ้วครึ่งมิลสอง สิบจุดเจ็ดกิโลนี่สามร้อยสิบห้าบาทต่อเส้น เหล็กกล่องสองคูณนิ้วนะผมมิลห้านะผม แปดจุดสี่กิโลสองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทต่อเส้น เหล็กกล่องนิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่งมิลห้านะครับ แปดจุดแปดกิโลนี่สองร้อยเก้าสิบสองบาทต่อเส้น เหล็กกล่องนิ้วคูณนิ้วมิลห้านะครับ ห้าจุดเจ็ดกิโลหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดบาทต่อเส้น เหล็กกล่องนิ้วคูณนิ้วนะครับผมเป็นกัลวาไนซ์เหมือนกันมิลสองนะครับ สี่กิโลเนี่ย ร้อยสามสิบห้าบาทต่อเส้นอันนี้ผมส่วนใหญ่ผมจะมาทำเป็นโครงฝ้านะครับ เป็นเหล็กตัวที่บางนะครับ ครับต่อมานะครับผมอันนี้เป็นเหล็กกัลวาไนซ์นะครับ ก็จะมีเหล็กกัลวาไนซ์อีกสักสองตัวนะครับ ก็คือ เหล็กตัว C หนึ่งร้อยคูณห้าสิบคูณสองจุดสามมิลยี่สิบสองกิโลเนี่ย หกร้อยยี่สิบสองบาทต่อเส้นเป็นเหล็กกัลวาไนซ์นะครับเหล็กตัว C หนึ่งร้อย คูณห้าสิบคูณสองมิลนะสิบเก้าจุดสามกิโลเนี่ยหกร้อยสิบห้าบาทต่อเส้นก็เป็นเหล็กกัลวาไนซ์ต่อมาเป็นเหล็กดำนะครับผมเหล็กดำเนี่ยเหล็กกล่องสี่คูณสี่ สองมิลนะครับ สามสิบห้ากิโลเนี่ยพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อเส้นเหล็กกล่องสี่คูณสองนิ้วนะครับสองมิลยี่สิบหกจุดหนึ่งกิโลเนี่ยเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทต่อเส้น เหล็กกล่องสี่คูณสองนิ้วมิลแปดนะครับยี่สิบจุดห้ากิโลเนี่ยหกร้อยหกสิบห้าบาทต่อเส้น เหล็กตัว C หนึ่งร้อยคูณห้าสิบคูณสองจุดสามมิลมกนะครับยี่สิบสองกิโลเนี่ยหกร้อยยี่สิบสองบาทต่อเส้น เหล็กตัว C ห้านิ้วนะครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูณห้าสิบคูณยี่สิบคูณสองจุดสาม ยี่สิบสี่จุดแปดกิโลเนี่ยหกร้อยเก้าสิบบาทต่อเส้นนะครับผมอันนี้คือราคาณวันนี้นะครับวันที่ สิบหก เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเหล็กเส้นนะครับเหล็กเส้นที่เราใช้ทำโครงสร้างนะครับ ข้ออ้อยสิบหกมิลนะครับ สิบห้าจุดเจ็ดแปด กิโลนี่สามร้อยสี่สิบแปด บาทต่อเส้นนะครับผมโทษทีนะครับ เหล็กข้ออ้อยสิบสองมิลนะครับ แปดจุดแปด กิโลนี่หนึ่งร้อยเก้าสิบหก บาทต่อเส้น เหล็กเส้นกลมเก้ามิลนะครับ สี่จุดเก้าเก้า กิโลนี่หนึ่งร้อยสิบสาม บาทต่อเส้นนะครับผมเหล็กเส้นกลมหกมิล สองจุดสองสอง กิโลนะครับห้าสิบเอ็ด บาทต่อเส้น เหล็กวายเมตรสี่มิลตายี่สิบเซนนะครับหนึ่งร้อยตารางเมตรเนี่ยก็คือยาวห้าสิบเมตร ม้วนละ สองพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมส่วนแผ่นเพลทแปดคูณแปดนิ้วนะครับหนาหกมิลแผ่นดำนะครับไม่เจาะเนี่ยแผ่นหนึ่งก็ประมาณเก้าสิบ บาทนะครับผมพอดีวันนี้ตัวแผ่นเพลทของหมดผมเลยไม่ได้เอาของมาราคาก็อยู่ที่ แปดสิบแปดถึงเก้าสิบ บาทนะครับต่อแผ่นหนึ่ง คืออย่างที่ผมพูดนะครับราคาแต่ละท้องที่อาจจะไม่เหมือนกันแต่ถ้าผมอ่านไม่ทันหรืออ่านผิดยังไงก็ลองหยุดหน้าจอดูเอานะครับ คือราคาเหล็กเนี่ย หลังจากที่ออกพรรษามาเนี่ยนะครับคือปกติทุกปีเนี่ยราคาเหล็กมันจะดีดขึ้นไปหน่อยนะครับแต่ว่าปีนี้เนี่ย ถือว่าราคาเนี่ยขยับนิดเดียวนะครับคือบางตัวก็ขยับไม่เยอะนะครับ คืออันนี้อย่างที่ผมบอกนะครับแล้วแต่พื้นที่นะครับราคาจะไม่เหมือนกันแล้วก็เรื่องเหล็กเนี่ย บางทีนะครับที่ผมบอกไปว่ามิลห้า บางที่ก็มิลห้ากล่องสี่คูณสองนิ้วอย่างนี้สมมตินะครับ ราคาไม่เท่ากันมันเป็นไปได้นะครับเพราะว่าน้ำหนักเหล็กเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับต้องดูที่น้ำหนักด้วยนะครับ แต่ว่าอย่างที่ผมพูดนะครับคือบางที่เนี่ยราคาอาจจะถูกแพงกว่ากันนะครับผมแต่ว่าอันนี้ผมเอาไว้เปรียบเทียบเพื่อท่านใดที่กำลังจะสร้างบ้านจะได้เตรียมงบถูกแล้วส่วนจำนวนเหล็กของบ้านแต่ละหลังนี่ก็แล้วแต่ เทคนิคและวิธีการทำงานและแต่แล้วแต่ทรงหลังคาแล้วแต่ ลักษณะของงานนะผมอันนั้นก็แล้วแต่นะครับผม แล้วส่วนบ้านถ้าเป็นประมาณนี้คือส่วนใหญ่ผมจะยกตัวอย่างบ้านประมาณนี้นะครับคือบ้านต่างจังหวัดที่ราคาประหยัดก็จะเห็นเป็นทรงนี้นะครับที่ทำในรูปแบบเรียบๆง่ายๆเนี่ย ก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้ขนาดเหล็กเท่าไหร่เพราะว่าระยะห่างของเสาเนี่ยบางทีมัน ห่างกันบางทีมันใกล้กันการใช้เหล็กแล้วไม่เหมือนกันราคาการทำโครงหลังคามันก็จะแตกต่างกันนะครับส่วนเมทัลชีตนะครับแผ่นเมทัลชีตในแถวบ้านผมวันนี้ หนาสามสิบนะครับถ้าเป็นสีอลูซิงค์เนี่ยเมตรหนึ่งเนี่ยอยู่ประมาณ เจ็ดแปดสิบ บาทนะผมประมาณนี้ส่วนสีก็อยู่ที่ประมาณเก้าสิบ บาทนะครับแต่ว่าหนาสามสิบห้าก็จะประมาณร้อยหนึ่งถึงร้อยสิบห้าบาทประมาณนี้นะครับผม คืออันนี้ตัวเมทัลชีตนะครับ เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเรื่องราคาเมทัลชีตแล้วกันวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ